ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้ วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี หยุดตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้เลินเล่อเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหา กรุณา ของท่ น ด้วยมหากรุณา ของท่าน
กราบด้วยความเคารพพระเดชคุณหลวงปู่ ก็ดีใจที่วันนี้ เรากัลยาณมิตรลูกหลานได้มีโอกาสได้มาทำบุญถวายพระเดชคุณหลวงปู่ เป็นการบูชาธรรม บูชาธรรมอันไม่มีประมาณของพระเดชคุณหลวงปู่ เป็นโอกาสของลูกหลานทุกคนที่จะได้บุญในครั้งนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำบุญกันในวันนี้เป็นโอกาสนะ เป็นโอกาส เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่นั้น ทรงไว้ซึ่งพลานุภาพ ตอนที่เราฟัง ตอนที่หลวงพ่อนำ นั่งธรรมะ เป็นเทปที่ มีโอกาส น้อยมากที่จะได้ฟัง เพราะท่านพูดถึงตอนต้นของหลวงปู่ท่าน เป็นต้นเลยนะ ต้นทางเลยนะเนี่ยที่พูดนะ ประชุมหมดเลยนะ แล้วก็หลวงปู่นะ เป็นผู้นำ แล้วท่านนำตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ นำลูกหลาน มาทำงานสร้างบารมี เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านมาทำหน้าที่อันหนึ่งที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเหมือนกระทรวงกลาโหม ส่วนภาคโปรดเหมือนกระทรวงศึกษา ถ้าถนัดสอน ภาคโปรดถนัด สอนให้คนเข้าถึงธรรมได้ถนัดมาก แต่พาไปเท่าไหร่มันไม่หมด มันยังเหลืออีกเยอะเหลือเกิน แต่สิ่งที่พระเดชคุณหลวงปู่จะมาทำคือ ปราบต้นตอ สโลแกนท่านมีอยู่ว่า ปราบมาร ประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ต้องเคลียร์หมด เพราะนั้นเป็นงานยิ่งใหญ่ ถ้าเคลียร์ได้ ภาคโปรดจะทำงานได้ถนัดมาก การพาคนเข้าไปสู่พระนิพพาน ภาคโปรดจะทำได้เต็มที่อย่างน่าอัศจรรย์เลย เพราะนั้นก็อยู่ที่พระเดชหลวงปู่ที่ท่านนำทีม แล้วก็ในวันนี้พวกเราตั้งใจมาทำบุญ ถวายพระเดชคุณหลวงปู่ เป็นการบูชาธรรมท่าน บูชาธรรมท่านเนี่ย เนื้อหาสำคัญก็คือต้องบูชาให้ถึงธรรม เพราะนั้น ในระหว่างที่เรา ทำบุญถวายพระเดชคุณหลวงปู่ ใจเราต้องจดอยู่ศูนย์กลางกาย เพราะพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ตรงนั้น เพราะนั้นจะบูชาธรรมท่านต้องให้ถูกธรรมท่าน แล้วธรรมท่านก็อยู่ในกลางของเรา พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ในกลางของเรา เพราะนั้นท่านอยู่ลึกๆอยู่ในกลางของเราคอยดูแลเราไม่เคยคลาดเลย เพราะนั้นโอกาสที่เราได้มารวมตัวแล้วทำบุญถวายท่าน พร้อมกับได้โอกาสในการนั่งสมาธิที่มี หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ท่านนำ แล้วก็ยังได้พูดถึงเรื่องละเอียดซึ่งเป็นเรื่องตอนต้น ต้นคือต้นจริงๆ ต้นทางเลยตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดเส้นทางการสร้างบารมี ของพวกเราเกิดขึ้น เพราะนั้นก็เป็นโอกาสของเราที่จะได้ มีโอกาสได้ทำบุญบูชาธรรมอันไม่มีประมาณพระเดชคุณหลวงปู่ การบูชาธรรมท่านเนี่ยเป็นโอกาสที่ จะทำได้ไม่ง่ายเลย การที่จะเจอท่าน แล้วได้รู้ว่าท่านมีพระคุณอย่างไร แล้วว่าจะบูชาท่านตรงไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้เรามีโอกาสได้บูชาธรรมท่านได้ ได้ถูกต้อง แล้วเราก็จะได้ เป็นมันเหมือนกับว่าเราได้บุญอันไม่ อันไม่มีประมาณที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านเมตตาให้ ที่เรามาทำบุญเนี่ยพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็รู้ท่านก็ทราบ ท่านก็เป็นโอกาสของพวกเราให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้รวมกัน แล้วก็ได้บูชา ได้ทำบุญถวายท่านแล้วก็บูชาธรรมท่าน สิ่งที่น่าทึ่งในประวัติพระเดชคุณหลวงปู่ในชาติปัจจุบันแม้กระทั่งชาติปัจจุบัน ท่านก็ยังต้องนำทีมมา หัวกระบวนนะหลวงปู่ เพราะสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องมาทำหน้าที่ ตั้งแต่พระพุทธศาสนาหลังพุทธปรินิพพานมาแล้วเนี่ย พระพุทธศาสนาคำสอนการเข้าถึงธรรมเนี่ยมันค่อยๆหย่อนลงหย่อนลง กล่าวกันว่าประมาณพอศห้าร้อย คนที่จะเข้าไปถึงธรรมจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันเริ่มหมด เริ่มหมดไม่ได้หมายความว่าธรรมะมันหมดแต่คนที่ปฏิบัติเข้าถึงได้เนี่ย มันถอย มันถอยการปฏิบัติ พอถอยการปฏิบัติคนเข้าถึงมันก็ค่อยๆหมดไป กล่าวว่าตั้งแต่พอศห้าร้อยจนกระทั่งมาถึงยุคที่พระเดชหลวงปู่มาเกิดเนี่ย ถูกปิดขนาดนั้นพันกว่าปี คนที่มาเปิดขึ้นใหม่ได้ ไม่ใช่คนที่บุญน้อยๆ บุญน้อยมันเปิดไม่ได้ เส้นทางสายกลางเป็นเส้นทางสำคัญ เขาเองก็รู้ว่ามันสำคัญ เขาถึงปิด คนที่จะเปิดได้ต้องมีไว้ซึ่งบุญบุญบารมีมหาศาล แล้วก็ต้องหัวใจแกร่ง แล้วพระเดชคุณหลวงปู่คือบุคคลที่ นำทีมมาตั้งแต่ต้นมาถึงชาติปัจจุบันก็ยังมานำทีม เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นที่วัดโบสถ์บนที่พระเดชคุณหลวงปู่เข้าไปสู่เส้นทางสายกลางได้ เส้นทางสายกลางเป็นเส้นทางสำคัญ แม้กระทั่งพระบรมศาสดาตอนแสดง บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ปฐมเทศนา เทศครั้งแรกต้องพูดถึงเส้นทางสายกลาง เพราะมีแต่เส้นทางสายกลางเท่านั้นที่จะเข้าไปถึงธรรมภายในที่สะอาดบริสุทธิ์ได้ รวมทั้งเข้าไปถึงวิชาต่างๆ ทั้งวิชาของ พวกสายของพระเดชหลวงปู่ท่านด้วย เพราะนั้นวิชาธรรมกายจึงเป็นวิชาที่สำคัญ พระเดชพระคุณหลวงปู่ หัวใจท่านก็แกร่ง บุญบารมีท่านก็เต็มที่มหาศาล มีแต่ท่านถึงจะมาเปิดเส้นทางสายนี้ให้เกิดขึ้นมาใหม่ได้ การเปิดขึ้นมาของเส้นทางสายกลางถึงเป็นถึงจะได้เป็นโอกาสของพวกเราทุกคนที่จะได้สร้างบารมี รวมทั้งการปฏิบัติแล้วเข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้ หัวใจพระเดชพระคุณหลวงปู่จดตั้งแต่สมัยวัดโบสถ์บนเนี่ยท่านมีความมั่นใจว่าธรรมที่พระเจ้าเข้าถึงและตรัสรู้ธรรมได้นั้นมีอยู่จริง และเส้นทางสายกลางมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าคำสอน ที่มันถูก ปิดลางเลือนไปพันกว่าปีเนี่ยแม้กระทั่งยุคของพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ไม่มีพระอาจารย์องค์ไหนบอกได้เลยว่าเส้นทางสายกลางอยู่ที่ไหน และจะทำอย่างไร แต่หลวงปู่คือหลวงปู่ของเรานี่แหละ ท่านมีความพร้อม ท่านสร้างบารมีมาก็เพื่อเรื่องนี้ ที่จะ พาพวกเราเข้าไปสู่เส้นทางสายกลาง เส้นทางสายกลางนั่นคือเส้นทางชีวิตจริงของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาส มา ทำบุญถวาย ถ้าพูดง่ายระลึกถึงพระคุณท่านที่ได้เปิดเส้นทางสายกลาง นอกจากท่านแล้ว โอ้ใครเราจะมาเปิดอีก เพราะนั้นพระคุณท่านมากมายมหาศาล เพราะนั้นเป็นบุญที่ตกที่มาถึงกับพวกเราที่เป็นลูกหลานเรากัลยาณมิตรลูกหลานทุกคน เมื่อเราทำบุญถวายท่าน เป็นการบอกว่า บุญนี้จะเป็นบุญที่เชื่อม ถึงท่าน โอกาสที่เรายังอยู่ในเส้นทางที่พระเดชคุณหลวงปู่ นำทางมาตกทอดมาถึงคุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของเรา แล้วมาถึงพวกเราเนี่ยมันยังเป็นเส้นทางที่ต่อเนื่องมาถึงพวกเราได้ โอกาสยังไม่ได้สิ้นสูญ โดยเฉพาะยิ่งบุญที่เราได้ทำเนี่ยเป็นบุญที่เชื่อมเลย แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงปู่รับรู้รับทราบ แล้วก็ท่านก็อยากให้ลูกหลานได้มีโอกาสตามท่าน ตามท่านไปในเส้นทางนี้แหละ อุตส่าห์ตามท่านมาสร้างบารมี แล้วเราจะไปคลาดจากการที่ตามท่านต่อไปได้อย่างไร พอถึงวันหนึ่งที่เมื่อถึงไปถึงจุดแห่งชัยชนะ ในจุดที่ถึงจุดแห่งชัยชนะนั้นจะได้มีพวกเรา ทุกคน แต่ก็จะต้องเป็นบุญที่เรา ทำแล้วก็เชื่อมต่อถึงพระเดชหลวงปู่ท่าน เชื่อมต่อถึงครูแม่ใหญ่เชื่อมต่อถึงคุณยาย เพราะทั้งสามท่านนั้น ทรงไว้ซึ่งความเป็นครูที่จะนำลูกศิษย์ไปสู่เป้าหมาย เพราะนั้นที่ตอนที่ครูแม่ใหญ่พูดถึงตอนปฏิบัติธรรมนั้น พอพูดถึงพวกเราท่านถึงได้พูดถึงเป้าหมายที่สุดแห่งธรรม เพราะ จะไปให้สุดพระเดชพระคุณตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็พูดถึงคำนี้แล้วที่สุดแห่งธรรม เพราะนั่นคือเป้าหมายของ ทีมนักรบทั้งหลายภาคปราบทั้งหลาย ส่วนภาคโปรดเขาก็จะเทศสอนชำนาญมากนะชำนาญมาก ที่จะสอนคนให้เข้าถึงธรรมได้ แจกแจงธรรมะละเอียดละออ แต่ภาคปราบจะปราบต้นต่อ มันก็จะต่างกันตรงนี้ เหมือนกลาโหมกับ กระทรวงศึกษาที่ครูใหญ่ท่านพูดนั่นแหละ เพราะนั้นวันนี้จะได้เป็นบุญของพวกเราทุกคนที่ได้มีโอกาสทำบุญ แล้วก็ทำถวาย น้อมใจนิ่งๆแล้วถวายพระเดชพระหลวงปู่ ให้เป็นบุญใสๆ ที่เรา ด้วยกตัญญูด้วยใจกตัญญูเนี่ยกตัญญูบูชาเนี่ยน้อมถวายท่านเลย เพราะว่าท่านเป็นองค์ต้น แล้วเราเหมือนสืบเชื้อสายจากท่านด้วยซ้ำไป แล้วก็จะได้เป็นบุญที่ เราเนื่องถึงพระเดชหลวงปู่ ในบทสรรเสริญพระเดชหลวงปู่ท่าน จริงๆพวกเราขอพรท่านนะ ขอพรท่าน วันนั้นให้ใจจดในคำที่เราขอพรท่านให้ดี เราทำบุญถึงถวายพระเดชหลวงปู่แล้วบุญนั้นบุญพระเดชหลวงปู่ท่านจะจดเข้าสู่ศูนย์กลางกายของเรา พรที่เราขอท่าน มันจะได้เป็นพรที่ประสบความสำเร็จ ขอพร พระมงคลเทพมุนี พิชิตมาร อวยชัย ให้มีชัย มาลายโศกให้สิ้นโศก นิรโรค คือให้หมดโรค ลุภัยพานพ้นจากภัยพาน ศพสุข ให้มีแต่ความสุขเกษมสาร ให้มีแต่ความเกษมสาร ธนจักรพัฒมี ธนจักรพัฒมีนี่แหละขอให้ได้สมบัติจักรพรรดิ ที่เธอตั้งใจอธิษฐานขอให้ได้บุญให้ขอได้สมบัตินี่แหละเธอขอหลวงปู่นะตอนสวด ตอนสวดสรรเสริญท่านธนจักรธนะก็คือทรัพย์สมบัติ จักรก็คือจักรพรรดิธนจักรพรรดิมีเห็นไหมจักรพรรดิมีมีสมบัติจักรพรรดิ รู้แจ้งพระธรรมมาให้แจ้งในธรรม รู้วิชาพระชินสี ให้ถึงวิชาของพระพุทธเจ้าก็คือวิชาธรรมกาย รู้วิชาพระชินสี เปี่ยมบุญญาบารมีให้บุญเต็มเปี่ยม เปี่ยมบุญญาบารมี อะไร
สุขสันต์นิรันดร์กาล
สุขสันนิรันดร์กาลโอ้พวกเธอนี่คล่องขอให้สมหวังในดังคำอธิษฐานที่เธออธิษฐานนะ
ครับ
ขอพรพระมงคลเทพมุนีเนี่ย ทุกประโยคมีค่าล้วนทั้งนั้นเลยแล้วอยู่ใน บทสวดสรรเสริญพระเดชคุณหลวงปู่ หลวงพ่อท่านให้ไว้ แต่ว่า เราเวลาสวดใจต้องจด นิ่งแล้วถ้านิ่งอยู่ในกลางพระเดชคุณหลวงปู่มันจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าสวดไปใจเป็นอย่างอื่น ใจมันไปอยู่อย่างอื่นนะแล้วมันจะไปได้อะไรเนาะ
ครับ
นะเพราะนั้นเวลาสวดบทนี้นะ หลักวิชาเลยนะใจนิ่งอยู่ในกลางหลวงปู่เลยกำลังขอพรท่าน นะขอให้ทุกท่านสมหวังสมความปรารถนาจ้า
สาธ
นะ แล้วก็ช่วงต่อไปตอนพระท่านให้พรเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่บุญจะเข้าจดเข้าสู่ศูนย์กลางกายของพวกเรา
ุ
เพราะตอนพระให้พรเนี่ยเป็นบุญเป็นช่วงที่บุญหลั่งไหลเข้าจดศูนย์กลางกาย เพราะนั้นพระให้พรอย่าส่งใจไปเรื่องอื่นให้นิ่งอยู่ในกลางของเราถ้านิ่งอยู่ในกลางของเราได้ก็จะนิ่งอยู่ในกลางพระเดชคุณหลวงปู่นะจ๊ะ จดใจนิ่งๆกันนะจ๊ะทุกท่าน